สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมจีนอีกแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ ชื่อเกมว่า Ghosts and Monsters นะครับผมจะเป็นเกมแนวAction RPG นะครับที่จะผสมผสานระบบการเล่นแบบแนว MOBA เข้าไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับว่ามันผสมผสานอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยนะครับต้องบอกว่ากราฟิกเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับน่าเล่นในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับตัวเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะน่าเล่นแล้วก็มันจะสนุกแค่ไหนนะฮะไปดูพร้อมๆกัน คือ ก็สำหรับตัวเกมนี้เนี่ยนะครับก็สามารถหาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องไปยังไงอ่ะไม่ต้องไปมุดอะไรทั้งนั้นนะครับ มันมีที่ store ไทยด้วยนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ในส่วนของชื่อเกมเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ตรงเดี๋ยวก๊อปชื่อเกมไปในชื่อคลิปนั่นแหละนะครับ แล้วก็เอาไป search ดูนะครับ จะเจอเกมนี้แน่นอนนะฮะใน store ไทยเรานะครับ มีแล้วมีแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปต่อสู้กันดูภาพเกมฮะว่ามันน่าเล่นไหม เดี๋ยวกด skip ข้ามไปเลยอันนี้ มา อันนี้ก็ จะเป็นการสอนขั้นต้นนะครับผม มามันจะไปอะไรกันยังไงฮะอันนี้ก็เป็นการเลื่อนครับ เลื่อนต่อสู้นั่นเองนะฮะอ่ะกด ฟันครับต่อสู้นี่ เนี่ยฮะจะสังเกตได้ว่ามันคล้ายๆกับแนว MOBA ตรงที่ว่า ขีดยังไงอ่ะเขาเรียก เนี่ย เลือดของศัตรูนะครับแล้วก็จะมองเห็นเป็นแบบว่าเลือดคล้ายๆแบบเป็นเส้นๆขีดๆเหมือนแบบของเกมแนว MOBA ประมาณอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วก็ตัวภาพเกมก็จะคล้ายๆกันด้วยนะครับ ประมาณว่าอันนี้คือเราต่อสู้อยู่กับ creep อ่ะ <laughs> creep เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเว้ยทำไม skill เราไม่ใช้ล่ะใช้ไม่ได้เหรอ โอ้โห นี่อันนี้บอสว่ะเฮ้ย นี่ไง skill ใช้อยู่นี่แหละ ตีครับตีเรียบร้อยเย้ชนะแล้ว วู้ฮู้ ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีระบบอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือเห็นมันน่าเล่นดีนะครับก็เลยเอามาแนะนำกันสักหน่อยนะฮะอ่ะมีระบบ VIP ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะมาดูที่ตรงนี้ดีกว่าครับ อะไรเอ่ย เปิดฟรีครับอันนี้ ปึ๊บ โอ้โห เป็นตัวละครครับ เราได้ตัวละครมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะฮะ
好香。
นี่ โอเค กดออกไป กดออกอีก แล้วก็มาตรงนี้ครับ โอเค เสร็จสิ้น เหมือนกันทำ quest อะไรก็ว่าไปนะฮะ นี่ไงตัวละครใหม่ของเราครับ นำเข้ามาสู่ทีมนั่นเอง นี่เรียบร้อย ไอ้เจ้านี่คือหัวหน้าใช่ไหมเนี่ย
我听说沙漠外面很多怪人，
อันนี้ก็เป็นการเพิ่มความสามารถครับ
是真的吗？
นี่นะ เพิ่มความสามารถเข้าไป
我听说
เย้ level up แล้วเรียบร้อย
沙漠外 面很多怪人，是真的吗？
อันนี้ก็เป็นการสอนแบบเบื้องต้นที่มันจะสอนให้เรารู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ตามแบบฉบับของเกมมือถือนะฮะ กดออกไป พร้อมจะไปต่อสู้กันแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ในทีมเนี่ยยังมีให้อยู่อีกหนึ่งที่นะครับ ยังว่างอยู่นะฮะ ก็รอต่อไปนะครับว่ามันจะปลดล็อกเมื่อไหร่นะครับ เอาล่ะ ไปด่านต่อไปกันเลยฮะ มาแล้ว go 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 โอ้ยคูณ2ได้ด้วยนี่หว่า โอเคเลยนะ แล้วก็มันก็จะจัดการแบบ auto ให้ด้วยเลยนะครับนะ ตอนนี้นะฮะ คือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะเนี่ย แล้วไม่ไปอีกอ่ะ ต้องกดให้มันโจมตีด้วยนี่หว่า มันถึงจะไปนะฮะ เนี่ย ต้องกดให้มันโจมตีนะครับ แต่ว่าคือกดแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไปจัดการเองนะครับ วิ่งไปโจมตีเอง เนี่ยแบบนี้นะฮะ แล้วก็ skill มันก็ใช้เองด้วยนะครับ กดไป คลิกแค่ครั้งเดียวพอครับ จบ เป็นเกมแบบเล่นง่ายๆนะฮะ แต่ว่าภาพนั้นก็สวยใช้ได้เลย บอสหมีครับผม บอสหมี เย้ วู้ฮู้ เรียบร้อย ตามแบบฉบับเกมจีน <laughs> เอาล่ะ เสร็จแล้วครับ เสร็จสิ้นภารกิจนี้เป็นแล้ว ต่อไปมาดูที่นี่ อันนี้คือ ก็มาดูนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่ามันมีไอเทมใหม่ที่เราจะได้มานะครับ เราก็มาใส่ไอเทมตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะบอกแหละนะฮะ ก็กดใส่แบบอัตโนมัติไปเลย นี่เห็นไหม มันก็จะใส่ให้เรานะครับ เรียบร้อย มีการแบบว่าเพิ่มความสามารถอาวุธได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็คือกดเพิ่มง่ายๆนะฮะ โอ้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ เอาล่ะ รับ quest ต่อไปครับ เป็นเกมแบบรับ quest อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลง dungeon นะครับ ไปต่อสู้กับ monster ทั้งหลายนะฮะ ไปเลย แล้วมันก็จะมีให้เราสะสมพวกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะนะครับ แล้วก็หาของอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะฮะ เย้ตีตีเรียบร้อย มีตัว support ข้างหลังไม่ต้องห่วงครับสบายๆฮะ โอ้โหบอสตัวใหญ่มากครับบอสกระดูก เย้ เสร็จแล้วอันนี้มันให้กดอะไรวะ ผ่านมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ level up แล้วฮะเป็นเลเวล4แล้วครับนะตอนนี้ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับสำหรับเกมนี้รู้สึกว่านะตอนนี้มันก็จะไม่ได้สอนอะไรเราแล้วนะครับนอกจากว่าเราจะกดจัดการเองได้นะฮะมาดูที่นี้ก่อน อันนี้น่าจะเปิดฟรีอยู่นะครับ คืออะไร เย่ก็เป็น ตัวกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโอเค จัดไป เรียบร้อย มาดูครับอะไรที่มันเป็นแบบจุดๆแดงๆนะก็กดเข้ามาดูนะครับเพราะว่า พวกจุดๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นการแบบว่าให้เรานั้นเข้าไปรับของนั่นเองนะฮะเนี่ยอะไรพวกนี้เนี่ย นะครับบางอันก็เนี่ยอย่างนี้นะครับอันนี้รับได้เห็นไหมนะฮะก็เรียบร้อยนะครับ มาดูที่นี้บ้างนี่คืออะไร อันนี้ก็เป็นแบบการขายของอะไรต่างๆนานาก็ว่าไปนะฮะเราไม่มีเงินซื้อแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ นี่อันนี้ตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับแต่ว่าเป็นตัวแบบกากๆนะไม่ต้องไปสนใจนะครับ
哎呀妈，腰围又长了，是时候减肥了。
เพิ่มได้เพิ่มได้นี่ เพิ่มพลังเพิ่มพลัง โอเค เพิ่มเข้าไปแล้วนะครับก็เพิ่มทีละตัวครับตัวละครแต่ละตัวเราก็สามารถเพิ่มได้กดเพิ่มได้เนี่ยยาอะไรพวกนี้นะครับเพิ่มได้นะครับ
秘密无处不在，我喜欢发现它们。
ทำให้มัน เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อัพได้อีก โอเค เนี่ยพวกตัวละครที่มีอยู่
牛哥哥，
อัพให้หมดเลยก็ได้
你在哪里呀？
โอ้ยานี้มันอัพได้เยอะมาก
人家好想你呀。
โอเค เรียบร้อยครับ กดออกไป กดรับ quest ต่อไปทันทีครับผมทีนี้เราจะไปกันต่อเลยนะฮะ เอาไอ้นี่มาลงด้วยดีกว่าไอ้เจ้ากระดูกเนี่ย นี่ เอามันลงไปต่อสู้แบบด้วยขำๆครับไปก่อนนะฮะเอาไว้เวลาที่เรามีแบบตัวละครที่ดีกว่านี้แล้วค่อยเอามาใส่ นะครับ ไปเลย แต่จริงๆมีแค่3ก็สบายๆอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเอามาเป็นตัวแถมไง ตีนี่แน่ <laughs> ถ้าวิ่งมันแบบตลกตลกแปลกๆไงไม่รู้นะ ณตอนนี้เนี่ยไม่ต้องกดอะไรแล้วนะครับคือแบบว่ามันโจมตีเองโดยอัตโนมัติเลยชิวๆมากนะฮะ มาแล้วเจอบอสมาสู้กับบอสหน่อยกระดูก เรียบร้อยนี่ แรกๆยังง่ายอยู่นะฮะ level up อีกแล้วครับโอ้โหมาต่อสู้ปุ๊บ level up ทันทีนะฮะทุกด่านเลยนะครับผม มาเร็วเคมเร็วมาก โอเค รับ quest ด่านต่อไปกันเลยครับผมเราไม่รีรอฮะ เย่ ในส่วนของมุมกล้องเนี่ยนะครับจะปรับอะไรไม่ได้นะฮะนอกจากแบบว่า อย่างนี้เลยนะครับก็ชิวๆไปนะฮะ เล่นแบบ มุมกล้องแบบล็อกอย่างนี้แหละนะเพราะมันปรับอะไรไม่ได้ ชนะแล้ว เฮ้ยได้อาวุธอะไรมาด้วยนะครับได้ขวาน เราก็สามารถใส่ได้นะครับต้องมาดูว่านี่ไง เนี่ยตัวนี้ใส่ได้เห็นป่ะแล้วก็กดใส่เลยเฮ้ยเพิ่มอัพคะแนนอัพเลเวลได้ด้วยนี่แล้วก็ใส่ นี่ครับขวานที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็จะทำให้ตัวละครนั้นความสามารถก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับกดอัพไปฮะเสียเงินไปไม่เป็นไรครับชิลๆเราอัพได้ ไปกันต่อครับเอ้ยมี โอ้อันนี้เปิดได้เหรอ เย่ ผ่านภารกิจ ไปแล้วครับแล้วก็ไปด่านต่อไปได้นี่1-6ครับด่านนี้ บอสหมีอีกแล้วฮะ โอ้โหมาถึงก็จัดเลย นี่ไงนี่ไงโอ้โห นี่แน่นี่แน่ บอสมาแล้วครับนี่ไงหมี เรียบร้อยฮ่า คุณกระดูกนี่ level up แล้วนะครับโอ้ได้ชุดมาอีกแล้วแล้วก็ได้กุญแจมาด้วยครับ ไหนดูตัวละครตัวไหนใส่ได้ตัวนี้ใส่ได้เหมือนเดิมครับก็ใส่ไป นี่แล้วก็อัพด้วย เย่ เรียบร้อยความสามารถก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนี่อัพได้ด้วยเรียบร้อยจ้า
别小看我。
เอาล่ะมันก็จะแจ้งเตือนอยู่นะครับว่าตัวละครไหนที่มันแบบผิดแปลกไปจากปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะไปอัพได้นะฮะ อันนี้คืออะไรวะกดรับได้เหรอ ใช่เปล่า <laughs> มันน่าจะไม่แจกอยู่แล้วนะครับ กดรับไม่ได้นะฮะอันเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ผมกดเข้ามาดูเนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ลองกดเข้ามาดู โอเค ยังไม่เปิดนะครับ ก็น่าจะเปิดตอนช่วงเนี่ยครับเลเวล10นะฮะคิดว่าน่าจะใช่นะครับ แล้วก็ต่อไปด้วย 15 20 30 50 อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่ออีกสักด่านละกันนะฮะนี่ฮะมันจะ เหลืออีกแค่ไม่กี่ด่านเองนะครับ มันก็จะ หมดแล้วนะฮะแล้วก็จะไปที่ด่านอื่นต่อไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ พอเห็นหน้าค่าตาของตัวเกมนะฮะส่วนใครที่คิดว่าเกมมันน่าเล่นดีน่าสนุกก็สามารถโหลดไปเล่นได้เลยนะครับผม เย้ตีตีนี่ คือถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็อาจจะแบบว่าศึกษาข้อมูลมาเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็จะได้มาแบบบอกเล่ากันนะครับ แต่ว่าคือไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็จะแค่แบบมาแนะนำนะครับ ให้ดูภาพเกมนะครับ ระบบข้างในนิดหน่อยแค่นั้นแหละนะครับผม ในส่วนของการเล่นที่ยาวๆก็ลองศึกษากันดูเอานะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ เอาล่ะนะครับ ก็เอาเป็นว่า ผมมาแนะนำแบบคร่าวๆเท่านี้กันแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากจะโหลดไปเล่นก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า เดี๋ยว save นะครับ ไม่ใช่ save ดิฮะ copy ชื่อของตัวเกมเนี่ยนะครับ ไป search หาตรงPlay Store ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีอยู่นะฮะมีให้เราโหลดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะฮะเอาล่ะนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ใต้คลิปเผื่อใครที่แบบว่า อยากที่จะแบบกลัวหาไม่เจอหรือนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับกับอีกหนึ่งเกมน่าเล่นนะฮะก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกเดี๋ยวว่ากันนะฮะไปแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม